สวัสดีครับ พบกับเอ็ม สายบุญนะครับ วันนี้นะครับ มาแนะนำวัตถุมงคลครับ ของหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่กับพระฤาษีเพชรฉลุกัณฑ์นะครับ รุ่นบูชาครูนะครับ ปี 2566 นะครับ รุ่นนี้นะ โอ้โห เป็นชุดกรรมการนะครับ ชุดกรรมการเนี่ยจะมีทั้งหมด 9 สีนะครับ สีประจำวันเกิด 7 แล้วก็เพิ่มสีดำกับสีทองไปนะ ข้างหลังจะมีตะกรุด มีเม็ดเงิน มีต่างๆด้วยนะครับ เมื่อคืนเนี่ยแบ่งไปเนี่ย สีดำเนี่ยหมดนะ ตอนนี้น่าจะเหลือแค่สองสีนะ น่าจะออกสีชมพูกับสีฟ้านะครับ เป็นชุดกรรมการนะ เดี๋ยวมาดูนะครับ ทุกองค์ก็ตอกเลขโค้ดชัดเจนนะครับ นี่งานลงยาที่สวยนะ เมื่อคืนแย่งกันปิด โอ้โห จนหมดเลยนะครับ นี่ด้านหลัง นี่ด้านหลัง นี่ผมแกะ นี่ด้านหลังครับ ด้านหลังบางองค์จะมี อ๋อ มีเม็ดเงินทุกองค์เหรอ เอาเรื่องแล้ว นี่ผมแกะได้เลข 89 นะครับ ตะกรุดตะกั่วเนาะ ข้างบนมีแผ่นเงินนะครับ ฝังพลอย ผงตะไบทอง โอ้โห เพียบเลยอะ มีเกศาด้วยไหมดูดิ มีเกศาไหมครับ ตะกรุดมีอักขระด้วยนะ เอาเรื่องกระเบื้องร้าว เม็ดเงินข้างบนอีก โอ้โห เมื่อคืนแบ่งไปเท่าไหร่รู้ไหมครับ หมวดพระเครื่องร้อยเดียวครับ เอาเรื่องกระเบื้องร้าวแล้ว มีจำนวนจำกัด ใครสนใจนะรีบเลยนะ มาดูหน้าสีชมพูบ้าง โอ้โห ผมเรียบร้อยละ ตอนนี้เป็นชุดกรรมการจัดสร้างแค่ 199 ชุดนะครับ เมื่อคืนแบ่งไปในหมวดพระเครื่องร้อยเดียวนะ ใครสนใจรีบเลยนี่ฝัง โอ้ย ฝังเม็ดเงินทุกองค์ด้วยนะ เม็ดเงินก็มูลค่าก็สูงแล้วนะครับ ใครสนใจรีบเลย มีจำนวนจำกัดอีกแล้ว